แมงป่องหรือ scorpion ทางภาคอีสานจะเรียกแมงงอด ทางภาคเหนือจะเรียกแมงเวา เป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังจำพวกขาปล้อง เป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์นะครับ มีอายุถึง สี่ร้อยสี่สิบ ล้านปี ในสมัยโบราณนั้น ลำตัวจะยาวถึง เก้าสิบ เซนติเมตรเลยทีเดียวนะครับ แมงป่องเป็นสัตว์มีพิษ ลำตัวคล้ายปู มีความยาวของลำตัวนะครับ สองถึงสิบ เซนติเมตร หางจะมีอวัยวะสำหรับต่อย ยาว สามถึงเก้า เซนติเมตร แมงป่องขนาดเล็กที่สุด พบในถ้ำนะครับ มีลำตัวยาวเพียง เก้า มิลลิเมตรเท่านั้น ทั่วโลกจะมีแมงป่องถึง หนึ่งพันสองร้อย ชนิด แมงป่องจะอาศัยอยู่ตามทะเลทราย เขตร้อนชื้น เขตชายฝั่งทะเล แมงป่องลำตัวจะมีสารเรืองแสง สามารถส่องด้วย black light จะสามารถเรืองแสงได้ ถึงแม้ว่าแมงป่องตัวที่ตายแล้ว ก็สามารถเรืองแสงได้เช่นเดียวกัน แมงป่องมีตาสี่คู่ แต่ไม่มีประสิทธิภาพต่อการมองมากนัก ปีละ ห้าพัน คนนะครับที่ถูกแมงป่องต่อย แต่พิษของมันไม่ร้ายแรงถึงขนาดที่จะทำให้เสียชีวิตลงได้ แมงป่องนะครับ เมื่อออกลูกออกมาแล้ว ก็จะนำตัวอ่อนของลูกนะครับ ขึ้นมาไว้บนหลัง ยัวเยียมากมายนะครับ จนกว่าลูกจะแข็งแรง มีการนำแมงป่องนะครับ มาดองเหล้าเพื่อเป็นยา และสามารถรักษาโรคอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะครับ